นะคะธัญญาจะมาแกะงาน Ecoprint พิมพ์ลายใบสักกับใบเพกานะคะ เดี๋ยวเรามารุ้นกันนะว่าสีของใบไม้แต่ละชนิดจะเปลี่ยนเป็นเช่นไรผืนนี้ธัญญาจะใช้งานผ้าฝ้ายเยื่อไผ่ สีธรรมชาตินะคะ เมื่อสักครู่จะเป็นสีขาวนวลอันนี้เรียกว่าสีเปลือกไม้หรือว่าสีดิบเนาะเขาเรียกว่าสีธรรมชาตินะคะ ออกครีมครีมนิดนึงออกเป็นสีเปลือกไม้สีน้ำตาลอ่อนๆนะคะ เดี๋ยวเรามารุ้นกันนะคะ ว่าใบไม้เปลี่ยนสีจะเป็นเช่นไรจากใบสักที่สีดูคล้ายกันหมดเนาะแต่พอเราแกะนะคะ นี่ค่ะ โอ้อันนี้ใบที่มีแมลงแทะกินแล้วหนอนแทะกินแล้วสีเขาเปลี่ยนเนาะนะคะมารุ้นอีกใบหนึ่งว้าว อันนี้มีแดงเขียวนะคะ มาลุ้นอีกใบหนึ่งค่ะ ว้าว อันนี้ออกม่วงชมพู นี่ ว้าว อันนี้ออกม่วงแกมน้ำตาล โอ้โห อันนี้ม่วงสดเลยนะคะ นี่สวยมากนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นใบเพกา นี่ตะมุตะมิน่ารักเนาะใบเพกานะคะ นี่ก็เพกา ใบไม้ที่ปลิดปลิว อันนี้เป็นเพกานะคะ อันนี้ก็จะเป็นกิ่ง มาเป็นกิ่งเลยเดี๋ยวมารุ้นใบกลางกันนะคะสวยมาก อันนี้ หน้าใบ อันนี้หลังใบ อันนี้จะเป็นหน้าใบนะคะ นี่โอ้สีสวยมาก อันนี้จะเป็นลายเส้นของหลังใบนะ ใบสักเขาจะให้สีทั้งหน้าใบ อันนี้เราเรียกหน้าใบ อันนี้หลัง อันนี้ใต้ใบนะคะ นี่คือเขาจะคมชัดสวยมากนะ ส่วนอันนี้เราจะใช้หน้าใบแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะใช้หลังใบ นี่สลับกัน เวลาวางธัญญาจะพยายามวางสลับกันเพื่อให้สีเขาโทนเข้มอ่อนต่างกันนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆเนาะในการวางใบสักนะ โอ้โห นี่สวยมากใบนี้ โอ้โห สวย นี่ออกชมพู อันนี้เป็นม่วงออกแดงๆ โอ้ อันนี้ออกชมพู อันนี้ใบ สีกลมกลืนกันมากนะคะเอามาดูใบใหญ่กันเลย ว้าว โอ้โห ใบใหญ่ยิ่งสวย โอ้โห อลังการ โอ้โห อันนี้ก็สวยมากนะคะ อันนี้ใบกลาง อุ้ย อันนี้ออกชมพู อุ้ย อุ้ย ตื่นเต้น อันนี้ โอ้ ออกเป็นชมพูอีกสีหนึ่ง โอ้ย อันนี้ออกม่วง แทนแทน อันนี้เขียวแล้ว ลุ้นใบนี้ โอ้โห สวยมาก อันนี้ยังเขาออกนะคะ ก็จะเป็นเหมือนเกสร นี่ อันนี้ก็จะเป็นโอ้สีเลือนลางแต่ก็สวย อันนี้ ใบจิ๋ว ใบจิ๋วนี่ ตะมุตะมิน่ารัก ว้าวนี่ เดี๋ยวมาลุ้นกันอู้อันนี้ออกเขียว อันนี้ออกน้ำตาลนี่ออกชมพูโอ้โห นี่ออกม่วงอันนี้ก็จะเป็นเพกา ดูใบใหญ่โอ้ออกชมพู ว้าวว้าวสวยมาก โอ้ไม่เลอะเลยที่สำคัญใบเราคมกริบเลยนะคะนี่ ว้าวมาก อือหือ สวยมากเลยนะคะ นี่ ว้าว สวย โอ้เดี๋ยวมาดูโอ้โห อันนี้ ใบนี้สวยมากสีชมพูม่วงชมพูเลยอุ้ยอันนี้ออกชมพูนี่ออกเขียว โอ้โห โอ้โหสวยมาก สวยขยี้ใจ ทำไมสวยอย่างนี้นะคะเนี่ยตื่นเต้นนี่ใบเพกา โอ้ ว้าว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 อันนี้ไม่มีเขียวแต่เล่นสีกันสวยมากนะคะนี่ โอ้โหโอ้โห อันนี้แอบลุ้นโอ้ยชมพูเขียว อันนี้จะแอบลุ้นเขียวหรือเปล่าโอ้เขียวเหลืองเขียวเหลืองอันนี้ลุ้นให้เป็นสีม่วงนะคะนี่ ว้าว ม่วงแดง โอ้ยตื่นเต้นค่ะ <laughs> อันนี้โอ้โหอันนี้ขนาดหน้าใบอันนี้หลังใบ อันนี้หลังใบคือเขาจะค่อนข้างคมชัดแต่อันนี้จะเป็นส่วนของหน้าใบนี่หน้าใบเขาแบบนี้แต่หลังใบเขาจะชัด พยายามเอาวางสลับกันอันนี้จะเป็นหลังใบ ส่วนนี้จะเป็นหน้าใบนี่ โอ้โหสวย สวยสะกดใจสวยตราตรึง อือหือตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจ ว้าวตลอด <laughs> ในการแกะแต่ละใบนี่คือลุ้นนะคะก็แบบธัญญาก็ลุ้นอยากให้พี่ๆอ่ะลุ้นไปด้วยกันกับธัญญาคือมันเป็นความงามของธรรมชาติที่เขาบอกเล่าเรื่องราว เรามาเก็บ ความงามของเขาลงบนผืนผ้าแล้วเดี๋ยวธัญญาจะเอาไปแปรรูปอีกทีหนึ่งนะคะโอ้ยสวยโอ้ใบใหญ่ก็สวยมากนะคะนี่ อันนี้ใบกลางแล้ว อือหือรอบนี้ สวยจริง ตรงปกไม่จกตาเลย ที่สำคัญคือใบเราไม่ค่อยเลอะมากแต่ว่าใบสักธรรมชาติของเขายางเขาจะออกเยอะนะคะนี่ โอ้ สวยจริงผืนนี้ สลับกับความเหลืองความส้มของใบเพกา นี่สวยไปเลย สวยสะกดใจ โอ้ยเพกาก็สวย คุณจิ๋ว ใบยอดจิ๋ว นี่ อันนี้ก็จะเป็น ลุ้นสีเขียวไม่ค่อยมีเลย มีเขียวเหลือง นี่ โอ้ สวย อันนี้เป็นเพกา นี่ โอ้โห โอ้ อันนี้ม่วงหรือเปล่า โอ้ย ม่วงเหลือง โอ้โห สวย สวยมากๆเลย นี่ งามมากค่ะ สวยงามมาก ว้าว เขียว เหลือง ม่วง โอ้โห มาครบ มาครบ โอ้โห เหลือง ลุ้น โอ้ย ชมพู นี่ โอ้โห ช่อนี้คือจัดเต็มเลยนะคะ ช่อนี้คือจัดเต็มเลย สีที่เราต้องการเลย <laughs> หนึ่งดอก เขาจะมีอยู่หลายโทนสีนะ <laughs> ตื่นเต้น ยิ่งกว่าลุ้นอะไรใดๆ ลุ้นคือลุ้นสีของเขาที่จะเปลี่ยนออกมาเนี่ยแหละค่ะ ตื่นเต้นมาก โอ้ย ช่อนี้คือถูกใจใช่เลย คือสีมาครบนะ <laughs> สีมาครบเลย ลุ้นนี่อีกทีนึง อันนี้อะไร ว้าว เหลือง แล้วก็เล่นขอบสีของเขา ดูความมหัศจรรย์ของธรรมชาตินะ เหมือนเราใช้สีระบาย แต่จริงๆแล้วเป็นสีจากใบสักจริงๆเลยนะคะ พี่เนี่ยค่ะ โอ้โห อันนี้ก็สวย สวยมาก อันนี้เขาเป็นเหลืองแดง อันนี้คือลายก็คมชัด แล้วนี่ออกชมพู แล้วก็เขาเล่นแกมโทนสีเข้มอ่อนเนี่ย อันนี้คือธรรมชาติจัดสรรให้หมดเลยนะคะ มันเป็นความมหัศจรรย์ของธรรมชาตินะคะ สีที่เขาให้กับสูตรที่เราใช้ทำ คือมันลงตัวกัน แล้วก็เกิดเป็นลวดลายที่สวยงามเนาะ บนผืนผ้าแบบนี้นะคะ คนทำก็แบบตื่นเต้น <laughs> มันเป็นอะไรที่มีความสุขกับการทำงาน แล้วก็เราต้องมานั่งแกะลุ้นผลงาน แกะลุ้นสีของใบไม้อย่างเงี้ย มันสนุกมากนะคะ ก็เลยอยากให้พี่ๆได้เห็นไปพร้อมๆกันกับธัญญาเลยเนาะ เนี่ยค่ะ โอ้โห สวยมาก ว้าวมากเลยผืนนี้ ผืนนี้สวยนะคะเนี่ยใบไม้คือเขาเล่นสีกันสวยจริงเลย อ่ะ อันนี้ใบใหญ่ โอ้ อันนี้สีก็จะอ่อนนิดนึง ว้าว อันนี้ออกชมพู ว้าว ชมพูเขียว ว้าว ว้าว อีกแล้ว โอ้ย อันนี้ชมพูหวานเลย <laughs> โอ้โห ผืนนี้เขาก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ แต่ละดอกที่เราวางก็คือเขาก็จะเป็นแบบ มันมาคนละโทนสีเลยอะ มันแปลกมากนะคะ นี่อีก โอ้ ใบนี้ยิ่งสวย อือหือ มาเต็ม มาเต็ม ความสวยจัดเต็ม อือหือ ลุ้นว่าเขาจะเลอะหรือเปล่า แต่ว่าไม่เลอะนะคะ นี่ปกติ ใบสักเขาจะต้องเลอะ ต้องมีเทคนิค <laughs> ต้องมีเทคนิคให้ใบแบบคมชัด แล้วก็สวยงามแบบนี้นะคะ